ยินดีต้อนรับสู่บ้านมูลอนเด้อจ้า ถิ่นยางพาราและเห็ดนางฟ้ามากมี ข้าวหอมมะลิผลิตภัณฑ์
สบายดีมีสุขพี่น้องปองป่ายสุขคู่สุขคนนะครับ วันนี้บ่าวแอดก็จะพา มาชมนะครับคอกหมูป่าบ้านๆอัปเดตลูกหมูป่าทั้ง 23 ตัวของบ่าวแอดกำลังน่ารักตามุตามิเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือ เราจะใส่อกใส่ใจ เรื่อง การอยู่การกินช่วงนี้นะครับ เราจะให้กินแบบ ลดต้นถกต้นทุนแบบใดแต่ช่วงนี้บ่าวแอดก็จะให้กินหัวอาหารก่อนนะครับ เป็นอาหารสดอาหารเสริม แต่ก่อนเนี่ยบ่าวแอดจะแช่ น้ำนะครับเนาะไอ้มันกินแบบอ่อนๆเดี๋ยวนี้บ่าวแอดก็เริ่มจะให้เพื่อนกินแบบ เทให้กินได้เลยแบบ อาหารเม็ดนะครับ เพราะว่าอย่างช่วงนี้เราก็จะขุนให้เพิ่นตัวโตนะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับ เป็นขวัญกำลังใจให้หนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานสู้อ้อมอกอ้อมใจนำเอ้ยอายนำคือเก่านะครับ ตามมาเบิ่งกันครับ ลูกหมูตัวเล็กๆนะครับ เลิกงานมาเนาะก็จะมาตรงนี้ มา ปรุง อาหารให้เจ้าเด็กๆเนี่ย ร้องระงม แต่ละตัวแต่ละตัว เนี่ย รอแล้ว แต่ละตัว นี่จะมีความสุขอีกอย่างหนึ่งในการเลี้ยงหมูป่าเนาะเนี่ย แต่ละตัวพอได้เห็น ได้กลิ่นคนที่เขาเลี้ยงเขาก็จะวิ่ง โผล่เข้ามาหาร้องเนาะ เนี่ยรอบๆข้างเราก็จะปลูก ผักปลูกหญ้าเนาะเนี่ยอย่างนี้ก็อยู่ได้แล้วเนาะครับที่ เอาละบ่ หลังจาก ลูกหมูเราได้ ประมาณ ที่แยกออกมา 2-3 อาทิตย์เนี่ยก็เริ่มหัดกินอาหารบ่าวแอดก็จะปลูกผักปลูกหญ้าเนาะครับไว้ รอบรั้ว จะเป็นพวกกระเพราจะมี ต้นหญ้าเนี่ยปงนี่เปียแซมไปพร้อมแล้วก็ที่มะคงมะเขือต้นผักบกผักหวานเนาะครับเนี่ยบักหอกบักหุ่งเนี่ย ทำไว้ข้างๆสวนแล้วก็รดน้ำแล้วก็จะ ให้ลูกหมูเราโยนให้ลูกหมูเรากินด้วยตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ย ทำแบบครัวเรือนแล้วก็ปลูก ผักปลูกอะไรกินในครัวเรือนเราไม่ต้องไปซื้อไปหานะครับบักคงบักเขือเห็นไหมฝั่งโน้นบ่าวแอดก็จะปลูกรอบให้หมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นพวกใบกระเพกใบกระเพรา หรือว่า ต้นบักหุ่งตรงหุ่งเตี้ย สิ่งที่หมูเรากินได้เนาะหญ้าเดียปงเนี่ยเปียเห็นไหม ทีนี้บ่าวแอดก็จะเอาต้นอ่อนๆมันโยนให้ลูกหมูเขากินเวลาเพิ่นกินอาหารเสร็จเป็นอาหารว่างเนาะพี่น้องเห็นไหม หนาฮักหนาแพงแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย สักพักนึงเนี่ยบ่าวแอดก็เริ่ม ให้ยาถ่ายพยาธิเนาะช่วงนี้ก็จะ บำรุงลูกหมูเฮาให้หัวอาหารแล้วก็ผสม ยาถ่ายพยาธิช่วงลูกหมูเฮากำลังเจริญ เติบโตตอนนี้เฮาก็ต้องมาให้พยาธิ สองซองพี่น้องเนี่ยต่อหมู20ตัวตรงเนี้ยที่บ่าวแอดจะให้เนาะผสมกับ รำหรือหัวอาหาร ให้เป็นแช่น้ำไว้ให้ไปกินอาหารนิ่มๆก่อนเนาะช่วงนี้เนาะเนี่ยเริ่มโยนให้ทีละหน่อยทีละหน่อยให้เพิ่นฮัดกิน ให้เป็นโปรตีนแน่เนาะครับเนี่ยเบิ่งแน่ ส่วนพี่สาว3-4 ตัวนั่นก็บ่าวแอดก็เริ่มทยอยจับ เอาไปไว้ที่คอกอีกตัวนี้ก็หลุดเข้ามา เดี๋ยวต้องไปทำใหม่เอาไปใหม่เนาะจะไปแย่งอาหารเด็กๆเนาะ เนี่ย เลี้ยงหมูป่า ถ้าใคร คิดว่า เลี้ยงแล้ว มันไม่ตอบโจทย์ก็ไม่เป็นไรสำหรับบ่าวแอด คือ โอเคมากๆเลยถึงได้ขยายออกมาขนาดนี้ สำคัญที่สุดนะครับคือยาทงยาถ่ายนะครับรุ่นตรงนี้ที่เราแยกข้อออกมาแล้วบ่าวแอดก็จะเอารุ่นนี้นะครับไม่ได้โฆษณาให้นะครับตรงนี้ไปให้ผสมกับรำและหัวอาหารที่จะให้เพิ่นกินยำหลกลำเลงวันนี้ลูกหมูเราเยอะผมจะให้ผสมเข้าไปเลย2 ซองเลยเนาะเพราะว่าลูกหมูของเรามี20 กว่าตัวแบบเนี้ยหมูตัวใหญ่เราก็จะให้ไปตามปริมาณตัวนะครับเพราะว่า มันจะได้สมบูรณ์ถ้าไม่ขับถ่ายพยาธิออกนะครับเนี่ยตรงนี้ใครสนใจนะครับไม่ได้รีวิวอะไรให้เลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็น ในการเลี้ยงหมูป่ามันจะจำเป็นมากๆเลยนะครับไปดูกันนะครับว่าบ่าวแอดก็จะใส่ในอาหารให้หมูกินครับ จาก หมูของเราก็กินแต่ต้นกล้วยเนาะสักพักหนึ่งพอมันมีบงมีบอนขึ้นมา บ่าวแอดก็จะไปเก็บบอนเนาะเนี่ยแล้วก็จะเอามาต้มนะครับใส่ปงใส่ปิ๊บเนาะ เนี่ย เพื่อลดต้นทุนนะครับ กับอาหารที่เราจะให้ หมูป่าของเราแต่ส่วนเจ้าตัวเล็กตรงนี้ก็บ่าวแอดยังไม่ให้นะครับเพราะว่าจะ ให้ขุนใส่หัวอาหารก่อนเนาะเนี่ย การต้มบอนเนี่ยบอนเราก็เอามาแล้วเนี่ย บอนเนี่ย บ่าวแอดก็จะมาต้มทิ้งไว้ง่ายๆเองเนาะครับพี่น้อง แล้วก็จะเอาข้าวมาใส่นิดนึงก่อนที่ให้เราจะให้เราก็จะให้ลงให้ลำเนาะเนี่ย วันนี้ก็ จะบำรุง แม่พอกแม่พันธุ์ ที่เพิ่นคลอดลูก มาแล้วให้ลูกเพิ่นยาดอกยานมเท่ากับจะบำรุง ตัวที่เพิ่นกำลังตั้งครรภ์อยู่เนาะ3-4 ตัวพร้อมแล้วก็ตัวที่เพิ่นพร้อมที่จะ ทับใหม่เนาะครับเนี่ยที่เราแยกแม่พอกแม่พันธุ์ของเราตัวใหญ่ๆเนาะครับมันจะไม่ปรุงไม่เปลืองอาหารลดต้นทุนของเราเนาะจะเป็นผักเป็นหญ้าเนาะ ปลอดเข็มหมูในฟาร์มของบ่าวแอดและ ของในเครือของบ่าวแอดมันจะไม่มี การ ใส่สารเคมีเร่งเนื้อดกเนื้อแดงเนาะเราเลี้ยงแต่แบบธรรมชาติจะกินแบบธรรมชาติแบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนอกเหนือจากต้นกล้วยที่เราจะสับๆให้เนาะวันนี้เราก็ต้มไว้เนาะช่วงเช้าเราก็จะให้ต้นกล้วยบ้าง หรือว่าผักตาม รั้วของเรา เราจะได้มี ลูกหมู และก็หมูของเราจะอ้วนตุ้มุตามิเนาะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเด็กๆกำลังเจริญเติบโตเนี่ยลายสีสันสวยงามมากเดี๋ยวสักพักหนึ่งเรา ในคอกหน้าบ่าวแอดก็ต้องไปเอาหมูกับบ่าวอีบ้านอ้น เอาตัวผู้ ที่ แลกเปลี่ยนกันเนาะ ในเครือของเราเพราะว่ามันจะไม่ทำให้เลือดชิด ดูเจ้าเด็กๆแต่ละตัวหิวแล้ว ช่วงนี้ก็จะวุ่นวายตอนเย็นๆ หลังเลิกงานมา เนี่ย หิวแล้ว น่ารักเนี่ย การให้อาหารก็เราก็ต้องแบ่งไว้หลายๆที่นะครับไม่ใช่ว่าจะไปที่เดียวเพราะว่าหมูเราหลายๆตัวเนาะ เนี่ยตรงนี้เราก็จะแบ่งไว้ตรงนี้บ้างให้มันได้กินสม่ำเสมอ เด็กๆเนาะส่วนเจ้าที่อยู่ข้างในคอกนั้น ก็ ท้องและก็รอคลอดอีกเนาะ เนี่ย แต่ละตัวแต่ละตัว หิวแล้วเหลือเจ้าตัวเนี้ยจับไม่ได้แล้วจะจับแยกคอกออกไปแล้วกลัวมันทำร้ายเด็กๆเนาะ เพราะเนี่ยเห็นไหม ตะมุตะมิน่าฮัก ตัวแต่ละตัวก็เริ่มอิ่มแล้ว เนี่ย สามสี่แม่พันธุ์ที่ผสมเสร็จก็กินอาหาร ส่วนเจ้านี้ก็นับวัน รอคลอดเนาะ เนี่ย เลี้ยงก็เลี้ยงแบบง่ายๆเนาะครับคอกก็คอกบ้านๆ เนี่ย ส่วน พี่ของเด็กๆชุดนั้นก็เป็นแม่พันธุ์ของบ่าวแอดก็เอามาได้3ตัว อีกตัวหนึ่งรอก่อนจับยากมากมันตัวใหญ่แล้ว แล้วก็ ตรงนั้นก็จะเป็นคอกอนุบาลไว้เนาะครับเผื่อคอกนี้ออกมาก็จะปล่อยเด็กๆรุ่นเล็กออกมาอยู่ในคอกเนี้ย และส่วนตรงนู้นก็จะเป็นของยายดอกนะครับเนี่ยแม่พันธุ์ที่เราผสมและเรา คิดค้นขึ้นมาเนี่ยกำลังเติบโตได้3เดือนแล้วจะ3เดือนแล้วล่ะเนี่ย3เดือนจะเต็มแล้ว เนี่ยน่ารัก หมูป่าใส่อกใส่ใจ เลี้ยงเยอะๆเราจะให้โปรตีนแบบไหนเราจะเอาผัก เอา หัวอาหารช่วงนี้สีสันมันก็เริ่มเปลี่ยนไปจากตัวเล็กๆเนาะก็จะได้เดือน กว่าๆแล้ว นี่ก็จะเป็นเดือนอีก15วันเนาะที่บ่าวแอดเลี้ยงแล้วก็แยกคอกออกจากแม่เนาะ ตอนนี้แล้วก็จะให้ กิน หัวอาหารที่เรา แช่น้ำเนาะแล้วก็จะเป็นพวกผักพวกหญ้าไว้คอยให้เด็กๆกินเนาะ แต่ละตัวแต่ละตัวเนาะแม่ผอกแม่พันธุ์ตรงนี้สักพักหนึ่งบ่าวแอดต้องย้ายออกไปเพราะว่ามัน ฝึกหัดให้น้องๆกินอาหารได้แล้วเนาะเพราะว่ากลัวเขาจะทำร้ายน้องๆ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะแย่งเด็กๆกินแต่อ้วน ตะมุตะมิเนี่ยน่ารักจะเป็นแม่พันธุ์บ่าวแอดสืบต่อไปทีนี้เราก็ต้องจะแยกออกไปอยู่ด้านหลัง4ตัวเลยเป็นแม่พันธุ์เนาะ เนี่ยในการเลี้ยงหมูป่าเนี่ยเลี้ยงง่ายขยายพันธุ์เร็วเนี่ย เรียกว่าสีสันถ้าเพิ่นได้ลอง แต่ก่อนเพิ่นก็กินนมจากแม่เนาะสีสันเพิ่นยังบ่แจ่มขนาดนี้พอสักพักหนึ่งพอเฮาให้หัวอาหารเนาะ สักพักหนึ่ง อาทิตย์ หรือ7 มื้อ สีสันเพิ่นก็จะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วก็เพิ่นสิอ้วนตะมุตะมินะกินเก่งนะพะเนี่ย หัวอาหารหรือ อาหารที่เราเคยให้ลูกหมูเรา รับประทานน่ะอย่าเปลี่ยน บ่อยไม่ดีเนาะจะทำให้หมูเราน่ะเบื่ออาหารและก็ท้องสอกท้องเสียเพราะว่าอะไรเราเคยให้กินยี่ห้อไหน เราก็ให้ยี่ห้อนั้นเนาะพี่น้องเนี่ย เยอะแยะไปเบิดเนี่ยมีความสุขเนาะในการทำงานหลังเลิกงานมาเราก็มาให้อาหารลูกหมูของเราเนาะ เนี่ย แต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยก็เชื่องเนาะครับ เนี่ย เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์ 4 ตัวตัวนี้เนี่ย สีสันเพิ่นก็ เริ่มจะลบ เลือนออกเนี่ย แต่ก่อนเด็กๆเพิ่นก็จะมีสีสันแบบลูกแตงโมแบบแตงไทยแบบเนี้ย สักพักหนึ่งเพิ่นก็ สีสันเพิ่นก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสาวแล้วได้บัดนี้นะเบิ่งในคิ้วเพิ่นนะคิ้วโก่งเหมือนวงพระจันทร์ เนี่ยในการเลี้ยงหมูป่าเนาะครับซื่นอกซื่นใจในวันนี้บ่าวแอดก็อัปเดตลูกหมูป่า ให้ดูให้ชมเนาะเพื่อเป็นแนวทางสำหรับเอื้อยอ้ายท่านใดที่สนใจหรือว่าท้อนะครับ กำลัง ว่าเราจะจับพลัดจับถู เลือกงานหยังเลือกอาชีพหยังเฮ็ดลองหันมาเลี้ยงหมูป่าลองเบิ่งเนาะพี่น้องเป็นอาชีพเสริม เลี้ยง เล่นๆแต่เห็นผลเหมือนบ่าวแอดเนี่ยจากจุดเริ่มต้นเล็กๆแล้วก็มีไม้ มีที่ไม่ต้องเปลืองที่ก็มี พื้นที่เลี้ยงหมูของเฮาแล้วเนาะครับเนี่ย ตรงนี้ถ้าบางคนก็บอกโอ๊ยไม่มีพื้นที่ เนี่ยคอกก็คอกแคบๆเองเนี่ยที่บ่าวแอดทำเนี่ยแต่ตรงนี้ก็คือจะเป็นแม่ผอกแม่พันธุ์เนาะเนี่ยที่บ่าวแอด เอาเข้าคอกไว้แล้วเพราะว่าหยังเพิ่นผสมเรียบร้อยแล้ว เตรียม นับวันอีกประมาณเดือน2เดือนเพิ่นก็ต้องคลอดให้บ่าวแอดอีก 4-5 ตัวเนาะ อีก2ตัวนั้นก็ให้แต่งศอกแต่งสาวฝั่งนู้นเนาะในอีกสักพักหนึ่งบ่าวแอดก็ต้องย้ายเนี่ย เจ้ามูมู เจ้ามีมี่ เนี่ย ดอกรัก ดอกสร้อย ไปอยู่ คอกด้านหลังเนาะ ฝั่งนู้นเพื่อหยังเพื่อจะเพิ่นจะบ่ให้ทำร้ายน้องๆทีเนี้ยบ่แย่งอาหารน้องๆ เนี่ยในการให้อาหารเนาะกระจงกระจายกันออกไปหลายๆบ่อนแน่เพราะว่าหยังหมูเฮาเยอะๆมันจะได้ กินอาหารสม่ำเสมอเนี่ย มา เด็กๆก็ โซยใหญ่เลยเดี๋ยวนี้ไม่ได้ยินเสียงร้องแล้วแต่ก่อนเนี่ยบ่าวแอดเนี่ยเป็นอาทิตย์ จะร้องหาแม่ตลอดเวลาแยกคอกแต่ทุกวันนี้สบายแล้ว เนี่ยเพิ่นก็ เริ่มมาหัดกินอาหารได้3มื้อ4มื้อแล้วพี่น้องเพราะว่าหยังช่วงระยะเวลานั้นบ่าวแอดปล่อยให้ออกมาอยู่คอกนอกข้างนอกวิ่งเล่นให้เพิ่น ได้ หัดกินอาหารนำพี่ๆก็เลยสบายเลยทีเนี้ยก็ได้ความรู้ใหม่อีก แต่ก่อนนี้แยกออกมาเนี่ยร้องอาหารก็บ่กินเหลือ ทิ่มเนาะที่บ่าวแอดเคยบอกไว้เนี่ยแต่วันนี้ก็เป็นผลสำเร็จ เนี่ยอีกเจ้าอยู่ในคอกตอนนี้ก็จะคลอดให้บ่าวแอด อีกประมาณ สัก อาทิตย์2อาทิตย์เนาะท้องใหญ่แล้วเนี่ย กินอาหารเบเล่แล้ว เนี่ย แต่ละตัวแต่ละตัวพี่น้อง เนี่ย สนใจเนาะครับ ทักทายมาหลิ้นมาคุยนำกันได้ 0852780846 เนาะครับ อันนี้มันบ่ได้หวงวีสอกวิชา ไม่มีวิชาอะไร นอกจากเราศึกษาเอง เราคิดค้นเอง เราอยากมีแนวโน้มแบบใด เราอยากได้พันธุ์หยัง เราทำเลยนะครับ เพราะว่าเป็นของของเรา เหมือนบ่าวแอดเนี่ย อยากได้แม่พันธุ์ป่า อยากเอานู่นเอานี่มา เอาพ่อพันธุ์ตัวนู่น เอาพ่อพันธุ์ตัวนี้มาผสม ทีนี้เราได้ลูกออกมา เราก็ไปผสมพันธุ์เลือดลงเลือดร้อย หรือว่าพันธุ์ผกพันธุ์เผือก หรือว่าจะไปพันธุ์ผสมหมูดำภูผอกภูพานก็ได้ มันก็จะใช้เป็นเวลาเป็นคอกหนึ่งก็เกือบปีเนาะครับ กว่าเราจะได้สายพันธุ์หนึ่งแต่ละสายพันธุ์เนาะ เนี่ย จนกลายมาเป็นสายพันธุ์ตรงนี้ที่บ่าวแอดรักและชอบ และก็ไม่อยากจะไปเอาพันธุ์ไหนมาเลี้ยงแล้ว คือจะเอาพันธุ์นี้อย่างเดียวเลย เพราะว่าจะผสมกลับไปกลับมาเนาะครับ เนี่ย บ่าวแอดก็จะมานั่งเฝ้าดูเด็กๆกินอาหารจนหมด ชื่นอกชื่นใจ เพิ่นจะกินจนหมด เห็นเพิ่นกินแล้วก็เรามาหมั่นสังเกตไปด้วยเนาะ พฤติกรรมในการกินอาหารตัวใดที่เพิ่นเซื่องเพิ่นซึม เราต้องคอยเบิ่ง คอยดูแล เอาใจใส่ช่วงระยะเวลา 1 ถึง 4 เดือนเนาะ ช่วงนี้ลำสงลำไส้เพิ่นก็ยังบ่แข็งหลอกแข็งแรง กำลังหัดกินอาหารอ่อนๆไปก่อน ตรงนี้ก็คือเรายังไม่ให้กินอาหารที่แข็งๆเนาะพี่น้อง เนี่ย ตรงนี้เราก็จะเลี้ยงแบบนี้สักพักหนึ่งที่บ่าวแอดบอก ต้องย้ายออกไปแล้วนะ เพราะว่าตัวโต เดี๋ยวกลัวสี่สาวตัวนี้เพิ่นทำร้ายน้องๆเนาะ เนี่ย แต่ละตัวแต่ละตัว สีสัน เห็นไหม พอมาได้หัวอาหารไปสักวันสองวัน สีสันก็จะเปลี่ยน เนี่ย ตอนอยู่กับแม่สีสันเพิ่นยังบ่สดใสปานนี้เนาะ แต่พอสักพักหนึ่งสีสันเพิ่นก็สิเข้มขึ้น สวย ลวดลายงามเนาะ แตงไทย เนี่ย แต่ละตัวแต่ละตัว สีสันตะมุตะมิ แต่ตัวที่เพิ่นโตแล้วเขาสีเพิ่นก็สิลบเลือนออกไป จะเป็นแสกเป็นสาวแล้วเด้อพี่น้อง ทีเนี้ย เนี่ย ส่วนน้องๆก็เพิ่นก็จะเป็นคลื่นรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกเนาะ ตรงนี้ ในการเลี้ยงหมูป่า ตัวนี้ก็คือมาอัปเดตให้เอื้อยอ้ายได้เบิ่งได้ชมเนาะ เผื่อมีใครสนใจในอาชีพตรงนี้ในการเลี้ยงหมูป่าเหมือนบ่าวแอดเนาะ เนี่ย ต้นทุนต่ำกำไรงามเนาะครับ เนี่ย มีทุนหมุนเวียนตลอดเด้ เนี่ย สักพักหนึ่ง หมุนเวียนแบบไหนที่ถามบ่าวแอดมาเนาะ หมุนเวียนคือเรามีแม่พันธุ์เจ็ดแปดตัวหรือ 10 ตัว เนี่ย ตัวนี้เพิ่นคลอดออกมาสองตัวเนี่ยเห็นไหม ลูกแค่สองคอกเองนะเนี่ย ตรงเนี้ย เพิ่นก็คลอดออกมาสักพักนึง เราก็จะแบ่งเกษตรกรหรือว่าเอื้อยอ้ายเพิ่นไปเลี้ยงแน่ สักพักนึงอยู่ในคอกของเราก็จะคลอดออกมาพอตัวนี้หมด รุ่นปุ๊บรุ่นอื่นเพิ่นก็จะคลอดออกมาเราจะมี ลูกหมูป้อนให้ ตลาด ตลอดเนาะครับแต่ถ้าเราเลี้ยงตัวนึงมันก็แค่นั้นเนาะครับแต่ตรงนี้ก็คือถ้าเราเลี้ยงหลายๆตัวเนี่ย เรารู้จักหลักในการให้อาหาร ต้นทุนเบิ่งแน่นี่ คิ้วก็โก้งเนี่ย ถ้าเป็นนั้นก็14 15เนี่ย ถ้าเป็นคนเนาะ เนี่ยเด็กๆน่ารัก ชื่นอกชื่นใจเนี่ย การเลี้ยงหมูป่าบ่ยุ่งยากบ่ซับซ้อนอย่างใดพี่น้องเนี่ยมีแต่ได้กับได้ทีเนี้ย เบิ่งแน่ น่ารัก ตัวใหญ่ไม่ตัวเล็กนะครับสายพันธุ์ตรงนี้ก็คือสายพันธุ์ผสมตรงนี้คือที่บ่าวแอดทำไว้คือมันจะเป็นตัวใหญ่เนาะ ถ้าเป็นหมูป่า ผสมธรรมดานะก็จะตัวเล็กตัวละ700-800 600แบบเนี้ยนี่ตัวใดที่เป็นอินมันก็จะ จึงมาก่อนสักพักหนึ่งมันก็มากินอีกได้ขึ้นซื้อว่าหมูเนาะครับ เนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัว น่ารักตะมุตะมิ มัก คือบ่าวแอดอยู่บอกครับเนี่ยอยากให้เอื้อยอ้ายเนาะ หันมาเลี้ยงหมูป่าและก็หาตลาดเนาะครับโดยตัวในคุกวันนี้ก็ ตลาดก็ต้องการหลายเนาะครับเนี่ยตรงเนี้ย พันหูตั้งเนี่ย เหมยบวกป่า เลือดร้อยเนาะครับตรงนี้ก็คือเป็นพันธุ์ผสมตรงนี้ เนี่ย ส่วนเจ้านี่ก็ โยและเนี่ยบ่าวแอดก็จะลุ้นตัวนี้อีกเนาะเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ย เพื่อก็จะ ให้ผลผลิตบ่าวแอดอีกแล้วก็สักพักตัวนี้คลอด 2-3 ตัวตัวนี้ก็จะคลอดตามได้ทีเนี้ยเนี่ย อันนี้ก็ได้เดือนกว่าแล้วเนาะเนี่ย เราก็เก็บเข้าคอกไว้ ส่วนเจ้าตัวใหญ่4ตัวตรงเนี้ยน่ะ ที่เราจะทำเป็นแม่พันธุ์เราก็จะไปเก็บไว้ข้างหลังเพราะว่าอะไรเด็กๆมันก็เริ่มกินอาหารได้แล้วไม่ต้องพึ่งพาพี่เลี้ยงแล้วเนี่ย กลัวแบบเพิ่น แย่งอาหารเด็กๆเนาะเนี่ย แต่ละตัวแต่ละตัวตะมุตะมิ อ้วน อุยลุยอุยลุยพี่น้องอ่อนซอนนครพนมอีกแล้ว เด็กๆ กินอาหารอร่อยเนาะ เนี่ยอันนี้ก็ พรุ่งนี้ก็ต้องแยก คอกแล้วเนี่ย สีแม่พันธุ์ที่บ่าวแอด เก็บไว้เป็นแม่พงแม่พันธุ์เนาะเนี่ย เพื่อก็ตัวใหญ่กว่าหมูเลยยานแย่งอาหารเด็กๆเนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัว สีสัน น่าฮัก กำลังกินโซยอย่างใหญ่เลย เราก็จะเอาอาหารไปไว้หลายๆที่เนาะให้เพิ่นได้กินแต่เพิ่นก็จะมาญาติกันอยู่นะพี่น้องแบบเนี้ย เนี่ยเพิ่นก็วิ่งไปวิ่งมาเนาะเด็กๆ มีความสุขหลังเลิกงานมาแล้วก็จะมาอยู่กับ คอกหมูเสร็จจากนี้กลางคืนบ่าวแอดก็จะขึ้นไปกรีดยงกรีดยางได้แบบเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นอาชีพเสริมอันนี้ทุกวันนี้ก็จะเป็นอาชีพ หลักแล้วเพราะว่าเราจะมีลูกหมู ป้อนให้ตลาดตลอดเนาะครับเนี่ย ตรงนี้ก็คือ ลูกหมูของยายดอก กำลัง เจริญเติบโตอีกสักพักนึงมันจะเป็นรุ่นเราจะจำได้เลยเป็นรุ่นต่อรุ่นเนาะครับเนี่ยอีกสักพักนึงในคอกนั้นของบ่าวแอดก็จะคลอดออกมาอีกแล้วก็ตามมาด้วย 2-3 แม่พันธุ์ตรงนี้ที่รอคลอดเนาะ เนี่ย มันจะเป็นการหมุนเวียนรายได้ตลอดแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนาะ ไม่มากก็น้อยแล้วแต่ที่เราจะ ขายเนาะถ้าไม่จะเป็นรุ่นนี้3 โลถึง6 โลแบบเนี้ย มันก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งแต่ถ้าเราขุนแบบเนี้ย ถ้าโตๆแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมันจะไซส์คนละไซส์เลยเนี่ยเห็นไหม ถ้าตรงนี้ตัวละ 2,000 แบบเนี้ย แย่งกันเด้พี่น้องเนี่ย แม่พันธุ์เนี่ย รุ่นสลิกสาวเนี่ย3 เดือนเนี่ย ถ้า3 เดือนเนี่ยถ้าเราเลี้ยงมาขนาดนี้ถ้าตัวละ 2,000 เนี่ยถ้าเรามาคิดคำนวณเนี่ยในคอกหมูตรงนี้ที่เรามาเลี้ยง2 เดือนหรือ3 เดือนเนี่ยให้มันได้แบบเนี้ยเนี่ย เราก็จะอัพราคาเราของเราขึ้นอีกเนาะพี่น้องในการเลี้ยงหมูป่าเนี่ย ในการ เลี้ยงเห็นไหมไซส์แต่ละไซส์มันจะผิดกันแต่ตรงนี้ถ้าเราไปขาย 2,000 เนี่ยเห็นไหมเป็นแม่พันธุ์เนี่ย ได้เลยเนาะ เนี่ย แย่งกันได้พี่น้องเนี่ยไอ้ส่วนเจ้าตัวเล็กนี่ก็ไซส์นี้ถ้าเราจะ ขยายไปตัวละ1,000เราก็ต้อง ขุนอาหารให้เพิ่นอ้วนใหญ่อ้วนพีคือเดียวกับเอื้อยๆเพิ่นเนาะ เนี่ย ในการเลี้ยงหมูป่า เนี่ยบ่ยุ่งยากบ่ซับซ้อนกินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องเลี้ยงหมูเยอะๆแบบนี้ก็มีความสุขเห็นแล้วก็คักหลายเนาะพี่น้องในการเลี้ยงหมูป่าเนี่ย อยากให้เอื้อยอ้ายเกษตรกรถ้าผู้ใดสนใจตัวใดที่เพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นก็สิย่างไปหาเดินเล่นแล้วก็จะกลับมากินใหม่ขึ้นชื่อว่า หมูเนาะเนี่ย แต่ละตัวแต่ละตัวอีกพวกนี้บ่าวแอดก็ต้องแยกออกแล้ว เพราะว่าอย่างเพิ่นตัวโตกว่าหมู่แล้ว แย่งอาหารน้องๆ เนี่ย เพราะว่าให้เป็นพี่เลี้ยงฝึก ให้เพิ่นนั่น พาน้องๆกินอาหารเนาะ ช่วงระยะที่เราเปลี่ยน ย้ายคอกออกจากแม่ บ่ให้เพิ่นแอ่วบ่ให้เพิ่นฮ้อง เนี่ย คอกบ้านๆบ่าวแอดจะทำทะลุออกไปให้เพิ่นวิ่งเล่นเข้าไปข้างในให้เพิ่นคุ้นเคยมันจะบ่กัดกันเนาะครับพี่น้องให้หมูแต่ละตัวให้เพิ่นคุ้นเคยกันสักพักหนึ่งที่บ่าวแอดบอกบ่าวแอดก็แยกเพศ เอาตัวเมียไปอยู่อีกคอกหนึ่งส่วนตัวผู้บ่าวแอดก็แยกไปอยู่อีกคอกหนึ่งเพราะว่าหยัง ที่บ่าวแอดเคยลงคลิปไปเนาะครับ กลัวมันท้อง ก่อนกำหนด หรือว่าก่อนวัยอันควร เนี่ยแม่พันธุ์น่ารักเนี่ยเลี้ยงไปสักพักหนึ่งเนี่ยแล้วก็ ทับได้แล้วเนาะเนี่ยอีกประมาณ 3-4 เดือนนะก็บ่าวแอดก็จะทับได้เนี่ย เราเลี้ยงแบบนี้เราก็รักของเราเนาะ เนี่ย สีสันสวยงามอาหารดีๆเราก็อยากให้เพิ่นกินเนี่ย แต่เราจะเน้น เพื่อสุขภาพเป็นพวกเป็นผักเป็นหญ้าเนาะแต่ช่วงนี้บ่าวแอดก็จะให้กินหัวอาหารไปก่อนเนาะเด็กๆเพราะว่าเราก็ขุน เนี่ยผสมรำแล้วก็อาหารเสริมจะเป็นพวกพงพวกผักเห็นไหมสีสันมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงจากเดิมตัวส่ำแขนเนี่ยเอามาจากนับกับแม่เนาะสักพักหนึ่งเราแยกออกมาปุ๊บเรามาขุนหัวอาหารสักพักหนึ่ง เนี่ย มันก็จะเป็น อ้วนตะปุตะปิ เนี่ย เห็นแล้วชื่นอกชื่นใจเนาะ เนี่ยการเลี้ยงหมูป่า เนี่ยที่ใครๆบอกว่า เลี้ยงแล้ว มีแต่คนเว้าคนว่าที่บ่าวแอดพูด ให้ฟังเนาะ แล้วแต่ความคิดของใครในสิ่งที่เราทำสิ่งที่เรารักเนาะเนี่ยตรงเนี้ย การเลี้ยงหมูป่า ต่อจากนี้ทีนี้ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแรกที่เราจะฆ่าพยาธิเพิ่นได้พี่น้องบัดนี้เพราะว่าหยัง จะไปซื้อยาถ่ายพยาธิ มาให้เพิ่นกินเพราะว่ามันจะทำให้หมูเราอ้วนเฮาพีเนาะนอกเหนือจากที่เราจะ ให้เพิ่นกินผักกินหญ้าเนาะยา ฆ่าพยาธิเราก็จะเตรียมพร้อมไว้ เราก็ต้องดูปริมาณหมูของเราว่ามันมากน้อยขนาดใดแต่ของบ่าวแอดจะให้กิน2ซอง ถึง3ซองเลยเพราะว่ามันเยอะตรงเนี้ย20-30ตัวเนาะเนี่ยในตรงนี้เราก็จะเอาผสมให้ เพิ่นกิน กับหัวอาหารลำแช่ไว้แล้วก็ ให้เพิ่นกินเนาะครับไปหาซื้อตามท้องตลาดได้เนาะครับยาถ่ายพยาธิที่บ่าวแอดเคยรีวิวให้ดูเนาะครับเนี่ย ตรงนี้ หรือจะเป็นสมุนไพร บ้านๆของเราก็ได้เนาะครับ เนี่ย บัดนี้บ่าวแอดก็พามาเที่ยวมาชมคอกหมูป่าบ้านๆมารู้จักแนวทางในการเลี้ยงลูกหมอกลูกหมูรุ่น 1 เดือนถึง 4 เดือนที่บ่าวแอดได้แนะนำให้ดูนะครับ และก็รีวิวให้ดูนะครับ แต่ละตัวแต่ละตัววันนี้บ่าวแอดขออำลาพาจากไปเด้อพี่น้อง ขออยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนมั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนม ปกปักรักษาเอื้อยอ้ายน้องนุ่ง ให้อยู่ดีสำบายสุขคู่สุคนไปเลยนะครับเด้อหักหลายแพงหลายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับหักหลายครับ